เอาในเมื่อขายเป็นคัน ยกคันไม่ได้ครับ ลองมาขายแบบเฉพาะช่วงล่างดูนะฮะว่าจะได้ขายไหมสำหรับรถคัน ฮีโน่นะฮะ FD นะฮะตัวนี้ FD 17 มั้งนะฮะโค้ดของมันนะเป็นรถประกอบนอกนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะฮะขายฮะขายแบบ <laughs> มันจะอยู่จอดตรงนี้แหละนะฮะจอดตรงนี้แหละนะฮะใครติดตามบ่อยๆจะรู้นะครับ จอดอยู่ตรงนี้แหละหัวนี่น่าจะตัดนะมั้งหัวตัดปะน็อตหัวมันตัดปะอ๋อตัดเป็นเศษเหล็กไปแล้วนะครับกระบะก็ตัดเป็นเศษเหล็กไปแล้วนะฮะเหลือเฉพาะช่วงล่างนี่ เดี๋ยวมาดูนะฮะสเปคคันนี้นะฮะว่าเป็นอย่างไรสำหรับเจ้า Hino FD 17 ของเรานะเป็นยาง 825 ขอบ 16 นะครับนี่นะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดนะฮะใช้น้ำยาล้างเครื่องของมาวินนะใครสนใจก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดส่งนะจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง 530 บาทนะฮะไม่ต้องโอนไม่ต้องอะไรนะฮะจะแค่พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรก็เดี๋ยวจัดส่งให้เลย 5 ลิตรนะนั่นนะผสมกับน้ำมันดีเซล 5 ลิตร ก็ได้เป็น 10 ลิตรนะฮะเขย่าให้เป็นน้ำชมสีชา ไม่ใช่ชาเขาเรียกชานมชานมนะฮะก็พ่นได้เลยนะครับ ขจัดคราบสิ่งสกปรกนะสิ่งสกปรกน้ำมันเครื่องนะครับนะฮะก็ลองชโลมนะฮะได้หมดเลยนะพวกล้อพวกอะไรนะมาเดี๋ยวมาดูหมายเลขคัสซีนะฮะเป็น FD 174B เอ้ยอะไรนี่ล้อมันก็สีดเลยนะสีดไปเลยสีดให้มันนะครับใช้เครื่องพ่นนะครับ ใครไม่มีก็ใช้เป็นกระป๋องที่ฉีดกับรีดผ้านะครับก็ได้นะตัวนี้อ๋อนี่มาดูก่อนคัสซีนะฮะคัสซีตัวนี้มันจะเป็นเรียวปลายนะฮะเรียวท้ายอ่ะเรียวไม่ใช่เรียวปลายเรียวท้ายนะจะเรียวตั้งแต่นี้ฮะตรงนี้นะฮะตรงตุ๊กตาข้างหน้านะฮะแหนบหลังข้างหน้านะจะเลี้ยวออกไปนะเลี้ยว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 แล้วก็มาเล็กถึงนี่คัสซีก็น่าจะหน้า8นะมั้งนี่8หน้า8แล้วก็เราก็มันเลี้ยวนิดนึงก็ต่อดัมเนาะใครอยากต่อดัมตัวนี้ถังน้ำมันก็ยังดีๆอยู่นะฮะถังน้ำมันคันนี้น่าจะเอามาจากจังหวัดสกลนะครับคันนี้เอามาจากจังหวัดสกล ก็ ดูครับท้าย นะฮะฝุ่นสกลจะแดงๆหน่อยนะฮะ <laughs> เป็นแหนบเป็นรถประกอบนะครับข้างหลังจะเป็นแหนบสอดนะฮะตุ๊กตายังโอเคอยู่ครับเนี่ย ตุ๊กตาฝั่งนี้ยังโอเคอยู่ แต่มีเสริมเหล็กมาเรียบร้อย <laughs> นะเนี่ยมันเพราะว่ามัน เวลามันขยับไปขยับมามันดิ้นแล้วมันทำให้สึกหรอนะครับตรงนี้ นะมีแหนบช่วยด้วยนะฮะ คือเครื่องตัวนี้ดีนะครับเครื่องดีเลย คันนี้นะ คัสซีก็ไม่มีผุนะครับคัสซีนะ นี่เดี๋ยวค่อยมาล้างเดี๋ยวมาดูรูปอีกทีหนึ่ง นะครับ ถ้าใครอยากสนใจ จริงๆนะครับมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับจะไปประกอบดัมก็ได้นะแต่เสียดายอย่างเดียวคันนี้นะครับเป็นลมดูด นะถ้าเบรกทิฟฟี่เนี่ยโอ้แจ่มเลยนะฮะ แจ่มจริงนะฮะอันนี้เป็นลมดูดอยู่ อันนี้โอ้โหมีแต้นรับหัวเก๋งด้วย <laughs> แต่หัวตัดไปแล้วนะครับเป็นหัวแคปเป็นหัว FD นะฮะเป็นหัวแคปแต่หัวตัดไปแล้ว นะ เป็นเกียร์ HO 6 เกียร์ น่าจะแปรรอบ2นะครับตัวนี้ตัวแรงๆเลยเครื่องดีเลยผมไปซื้อเองคันนี้นะฮะผมไปซื้อเอง นี่ฮะเป็นเครื่องตัว 7C นะครับ 7C ธรรมดา ไม่มีโบเป็นลมดูด power เป็นสายพานนะครับ หม้อน้ำก็ไม่มีที่เปิดนะฮะมาต้องมาเติมตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยคนถามซื้อดีนะครับ แต่มันไออะไรล่ะเขาเรียกอะไรมันชอบแตกนะครับ ตัวนี้มันชอบแตก แหนบหน้าครับ คานก็ควานก้างแล้วนะฮะเฟืองท้ายผมเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีนึงนะครับพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power หม้อน้ำใหญ่ๆเลย คัสซีนี่ไม่มีคดเลยครับไม่มีคดไม่มีหักไม่มีดามนะ มันมีคนสนใจนะครับก็เลยตัดออกมาอย่างนี้เผื่อได้ขาย โอ้โหมีจิ้มนะครับพลาดไปแล้วนะใครมาตัดน็อต ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้พร้อมเกิดใหม่นะเล่มทะเบียนชุดโอนแจ้งจอดไว้เรียบร้อยนะครับพร้อมเกิดใหม่ ตรงนี้ตัวรับหัวเก๋ง อ่ะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วถ้า อยากได้แบบเป็นคันนะฮะอยากได้แบบเป็นคันก็มีนะฮะมีอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกันนี่แต่คัสซีตัวนั้นจะไม่สวยเท่ากับตัวนี้คัสซีจะบวมซับนิดนึงนะครับเครื่องก็มีเท่าๆกันนี่แหละสเปคเดียวกันหมดนะฮะสเปคเดียวกันหมดเลย นะฮะ กับคันนี้นะ เฟืองท้ายจะเป็นจีบนะครับเป็นจีบนะ ไม่ได้เป็นเรียวเหมือนตัวใหม่ นี่ฮะ กองก็เป็น ตัวนี้ก็ใครสนใจนะฮะเอาไปเกิดใหม่ หรือว่าจะไปใส่หัวแบบไหนก็ลอง มาชมนะครับ เครื่องก็สตาร์ทได้ ขับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ <laughs> เพราะว่าระบบเบรกระบบอะไรตัดออกหมดแล้วนะครับ ตัดออกหมดแล้วถังน้ำมัน นะ ฮะ นะฮะเผาข้างครับ เดี๋ยวจะล้างนะครับ จะล้าง เฟืองท้ายจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นปีแล้ว <laughs> ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ขายง่ายๆนะ ของพวกนี้ ขายยากเหมือนกันนะครับ กว่าจะออกได้ แต่มันก็มี คันไหนที่มันโดนตาโดนช่วงที่ลูกค้าอยากได้ เอาไปใช้งานไปอันนั้นก็มีนะฮะ ก็มี แบบคันไหนมาก็ได้ขายเลยก็มีนะครับ ขับไม่มาไม่ถึงบ้านก็มี แต่ส่วนมากก็ จะ เป็นปีก็มีนะครับ เป็นปี2 ปีก็มีครับ กว่าจะได้ขายนะ เอานะฮะ ใครหาอยู่นะฮะ หรือว่าอยากได้เครื่อง HO 7C ก็ลองมา ดูนะฮะ แต่ อย่าง ไม่ใช่เห็นผ้าใบมันเหยียบ อะไรสักอย่าง จะทะลุแล้ว จะระเบิดแล้วนะครับ นะฮะ เครื่องก็เกียร์ก็มีนะ เกียร์8รอบ2ก็มี ใครจะหาอยู่ก็ลองมาดูนะครับ นี่เครื่องตัวนี้ก็มีเห็นไหม เนี่ย EH 700นะครับ เนี่ย EH 700กับ HO จะต่างกันนะ เราสังเกตตัวนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นลูกยางถ้าเป็น EH 700นะ เราไม่ต้องไปดูโค้ดนะฮะ สังเกตง่ายครับ เครื่องฮีโน่พวกนี้นะ ดูตรงนี้หนึ่งนะฮะ แล้วก็พวกปั๊มพวกนี้มันจะมีบอกนะครับ พวก HO พวก EH 700นะ เนี่ยมันจะบอกตรงนี้ครับ เราไม่ต้องไปดูโค้ดตรงนั้นก็ได้นะ ฮะ ดูปั๊มดู ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับของฮีโน่ อ่ะ ไปลาไปก่อนครับ คลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางเพจ นะฮะ ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ ทุกช่องทาง สำหรับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ใครอยากได้อะไหล่ตัวไหนจะนะฮะ ก็ลองมาดูนะฮะ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม โอ้ผสมผสานตัวนี้ <laughs> ผสมผสานเป็นลูกหมากกับ สายนะฮะ ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว นะฮะ อ่ะนะฮะก็ลาไปก่อนครับ ก็มาแจ้ง อัปเดต นะฮะในเมื่อมันขายไม่ได้เป็นคันก็ตัด นะฮะมี เพราะว่ามันมีของผมมันซื้อมามันแยกได้เยอะนะครับขายได้แบบ ขายไม่ได้ก็ขายเป็นคันไม่ได้ก็ตัดนะครับ ไปครับผมนะฮะ ลาไปก่อนครับ